สวัสดีชาว NotebookSPEC ทุกๆคนนะครับ อยู่กับแอดมินตันอีกเช่นเคยนะฮะ และเทปนี้ครับเป็นเทปพิเศษเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะมานะครับทำความรู้จักกับเจ้า Gaming พี ซี ตัวมินิแต่สเปคไม่มินิอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ MSI AEGIS X ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น Gaming พี ซี Desktop แบบมินิมินิเครื่องเล็กแต่สเปคแรง อยากรู้ว่าประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไง จะแรงแค่ไหน มีอะไรดี มีอะไรเด่น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับการออกแบบดีไซน์เจ้า MSI AEGIS X ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะ ดีไซน์ครับตัวนี้มองดูแล้วชวนให้นึกถึงกับมังกรนะฮะ มังกร ซึ่งมังกรเนี่ยก็เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของ MSI นะฮะ Spirit Dragon นะครับ จาก Gaming Notebook นะฮะ ซีรีส์ Gaming ต่างๆเนี่ยต้องมีเจ้าโลโก้มังกรนี้คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราขยับเครื่องกันมาดีกว่านะฮะ ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้นะครับ มองดูแล้วเหมือนกับท้องของมังกรเป็นเกล็ดท้องนะเกล็ดท้อง ซึ่งก็จะมีส่วนของช่องระบายอากาศนะครับ จะมีไฟ อาร์ จี บี ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถปรับแต่งได้ช่วยเสริมความสวยงามโดดเด่นให้กับตัวเครื่องเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะในส่วนนี้ และที่โดดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับ ในส่วนของโลโก้ตรงนี้นะครับ MSI Spirit Dragon ซึ่งโลโก้ตรงนี้เนี่ยเป็นโลโก้ที่ไม่ใช่โลโก้ธรรมดานะฮะ สามารถกดลงไปได้ กดลงไปปั๊บนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมา อีกทั้งจะทำให้เปิดโหมด Boost นะฮะ สามารถปรับ Clock Speed ปรับ Core Speed ให้เครื่องมีความเร็วสูงขึ้นได้ ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ทาง MSI เขาใส่มาให้นะครับ และในส่วนตรงนี้นะครับ ด้านบนถูกซ่อนมาอย่างแนบเนียนกลมกลืนไปกับตัวเครื่อง ตรงนี้คือ ดี วี ดี ROM นะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู อ่า นี่ครับ เด้งออกมาแล้วนะฮะ เป็น ดี วี ดี ROM ครับ ที่สามารถ ซ่อนนะครับ ซ่อนให้แนบเนียนเข้ากับตัวเครื่องได้เป็นอย่างดี เสริมความสวยงามโดดเด่นให้กับตัวเครื่องได้ โดยไม่ขัดหูขัดตาแต่อย่างใดนะครับสำหรับเจ้า ดี วี ดี ROM ตัวนี้ ถือว่าออกแบบมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับเจ้า AEGIS X นะครับ และด้านหน้าครับก็จะมีส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Super Speed สอง พอร์ต และ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type C อีก หนึ่ง พอร์ตเช่นกันในส่วนของตรงนี้นะครับ และอีกหนึ่งพอร์ตด้านล่างนะครับคือ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งก็สามารถต่อจอภาพผ่านทางด้านหน้าตัวเครื่องได้เลย โดยไม่ต้องอ้อมไปต่อด้านหลังตัวเครื่องแต่อย่างใด ถือว่าเป็นความสะดวกเล็กๆน้อยๆที่ทาง MSI เขาออกแบบมาให้อย่างเหมาะสม เข้ากับตัวเครื่องเสริมความสวยงามได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูด้านข้างตัวเครื่องมันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ในส่วนนี้ ด้านข้างตัวเครื่องครับแน่นอนว่าถูกออกแบบมานะฮะโดยการครับยกตัวเครื่องให้มีมิติสูงขึ้นมาจากพื้น ด้วยการใส่ฐานเข้าไปนะครับใส่ฐานตัวเครื่องเข้าไป ยกท้ายเครื่องขึ้นมา ลักษณะตัวเครื่องเนี่ยจะวางเหมือนกับว่าหน้าทิ่มลงนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์คือสร้างความสวยงามโดดเด่น อีกทั้งยังช่วยในส่วนของการระบายความร้อนได้ดีอีกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีช่องระบายความร้อนอยู่ด้านใต้อีกหนึ่งจุดนะฮะ และส่วนฐานครับ ส่วนฐานตรงด้านนี้นะฮะ ก็จะเป็นการติดตั้ง power supply ขนาด หกร้อย วัตต์เข้าไปที่ด้านฐานตัวเครื่องนะครับ ซึ่งแยกส่วนจากกันเลยนะฮะ ระหว่าง power supply นะครับ กับตัวเครื่องโดยรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด ซี พี ยู การ์ดจอต่างๆ จะอยู่ด้านบน power supply จะอยู่ด้านล่าง เป็นการแยกโซนแยกส่วนกัน เพื่อการระบายความร้อนที่สมบูรณ์แบบนี้เองนะฮะ ส่วนการดีไซน์ต่างๆ ที่ด้านข้างเครื่องครับ มีการเล่นเส้นสายทรวดทรงที่ดูดุดันเร้าใจนะฮะ ราวกับเป็นมังกรผงาด ซึ่งก็จะมีในส่วนของ กระจกอะคริลิกนะครับ สีแดงใส มองเข้าไปเห็นชุดระบายความร้อนของพัดลมการ์ดจอที่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งก็สร้างความสวยงามให้กับตัวเครื่องเป็นอย่างมากเลยทีเดียว รวมถึงยังมีการเจาะแผงระบายความร้อนนะครับ ติดตั้งตะแกรงด้านในอีก สาม ช่องตรงนี้ด้วยนะฮะ มองดูแล้วสวยงามครับชอบนะฮะ ชอบการดีไซน์ของเขามากๆเลยทีเดียว ด้านขวาตัวเครื่องครับ ยังถูกออกแบบมาให้คล้ายๆกับด้านซ้าย แต่ตัวนี้จะไม่มีการเจาะช่องระบายความร้อนมาแต่อย่างใดนะฮะ มีเพียงในส่วนของอะคริลิกสีแดงใสเท่านั้นที่ด้านข้างตัวเครื่อง ในส่วนของด้านบนนะครับ มีการเล่นเส้นสายให้เข้ากับตัวเครื่องด้านหน้านะครับเรียกได้ว่ากลมกลืนกันทั้งตัวเครื่องเลยทีเดียว ช่วยไม่ให้ตัวเครื่องด้านบนเนี่ยเรียบจนเกินไปนะฮะ ในส่วนนี้พร้อมครับยังเจาะช่องทำเป็นหูหิ้วนะฮะตรงนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ สามารถยกตัวเครื่องได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่อำนวยความสะดวกให้กับการใช้งานทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการขนย้าย การเชื่อมต่อนะฮะ รวมถึงการใช้งานต่างๆ ด้วยนี่เองนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ให้พอร์ตการเชื่อมต่อมาอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะฮะ เริ่มจากด้านบนครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของพอร์ต Audio Jack สามจุดห้า แบบ Gold Jack นะครับ Gold Plate ชุบทองมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ด้วยระบบเสียงครับ Audio Boost สาม นะครับ เป็นระดับ Audio Grade กันเลยทีเดียวสำหรับ MSI เครื่องนี้นะฮะ พร้อมกับตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ และก็นะครับให้พอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะฮะ Super Speed ให้มามากถึง หก พอร์ตด้วยกัน แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ อีก สอง พอร์ต พร้อมกับพอร์ต พี เอส ทู Mouse and Keyboard Combo นะครับ พอร์ตเดียวใช้ได้ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดเลย ตรงนี้นี่นะครับ Killer LAN นะฮะ ให้มาอีกหนึ่งพอร์ตเช่นกัน พร้อมกับในส่วนของพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ On Board อีกด้วยนะครับ ในส่วนของการ์ดจอครับ การ์ดจอจะถูกติดตั้งออกมาที่ด้านข้าง Back ไอ โอ Panel นะฮะ ซึ่งการ์ดจอนะครับก็จะมาพร้อมกับพอร์ต ดี วี ไอ ดี แอล หนึ่ง พอร์ตนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ Display Port สาม พอร์ต ตามแบบฉบับของการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ สิบ Series ทั่วๆไปนะครับในส่วนนี้ แล้วก็นี่ครับ พอร์ตพิเศษที่ไม่มีในคอมพิวเตอร์เครื่องไหนแน่นอน นั่นก็คือพอร์ต วี อาร์ Link นะครับ หรือว่าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับต่อกับ วี อาร์ โดยเฉพาะนี่เองก็ให้มาเช่นกันนะครับในส่วนนี้ ด้านล่างครับ Power Supply ก็จะมาพร้อมกับพอร์ต Power Input นะฮะ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนเล็กๆสำหรับ Power Supply อยู่ด้านใต้ตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนนี้ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เรากันบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนนี้ เมื่อเปิดฝาออกมานะครับ ก็จะเจอในส่วนของด้านหลังเมนบอร์ด ซึ่งด้านหลังเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถอัปเกรดเพิ่มแรมได้ โดยจะมีแรมครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งแถวแบบ แรม notebook นะฮะตรงนี้พร้อมกับ เอ็ม พอยต์ ทู นะครับอีกหนึ่งสล็อตเช่นกันถูกติดตั้งอยู่ในส่วนนี้นะครับ และนี่ครับชิป Killer Shield ถูกติดตั้งอยู่ในด้านหลังเมนบอร์ด ก็จะเห็นกับในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะฮะขนาดสองเทราไบต์ สามจุดห้า นิ้วนะครับอีกหนึ่งตัวถูกติดตั้งไว้ในส่วนนี้เช่นกัน ซึ่ง detail ด้านหลังตัวเครื่องนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรหวือหวามากมายนะครับ ต้องดูกันอีกด้านหนึ่งเรียกได้ว่าอีกด้านหนึ่งเขาให้มาอย่างแน่นเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของฝั่งนี้นะครับเมื่อเปิดฝาตัวเครื่องออก ก็จะเจอกับสิ่งแรกครับการ์ดจอถูกติดตั้งอย่างโดดเด่นเป็นสง่านะฮะด้วยการ์ดจอครับ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ซึ่งมาพร้อมกับพัดลม สอง ตัวขนาดใหญ่นะครับ Torque Fan สองจุดศูนย์ เรียกได้ว่าสวยงามโดดเด่นในส่วนของชุดระบายความร้อนเป็นอย่างมาก ปกติแล้วเนี่ยการ์ดจอเนี่ยนะฮะจะถูกติดตั้งในส่วนของด้านล่างด้านใต้เมนบอร์ดนะครับลงมาถัดจากเมนบอร์ดอีก แต่ตัวนี้เนี่ยจะถูกติดตั้งที่ในส่วนของด้านหน้าขวางเมนบอร์ดไว้เลย จะช่วยในส่วนของการประหยัดพื้นที่นะฮะทำให้ตัวเคสมีความเล็กลง พร้อมกับชุดระบายความร้อน Silent Storm Cooling Pro ทู นะฮะ จะเป็นชุด Water Cooling ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ มองตรงนี้ฮะจะเห็นกับ Radiator หนึ่ง ตัวนะครับ ถูกติดตั้งอยู่ด้านใต้ตัวเครื่อง จะเป่าลมร้อนนะครับออกทางด้านใต้ตัวเครื่องในส่วนนี้ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน ซี พี ยู ให้ได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หมดห่วงเรื่องความร้อนสะสมภายในตัวเครื่องนะครับ ถึงแม้ว่าจะถูกอัดแน่นไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เต็มตัวเครื่องก็ตามในส่วนนี้ ในส่วนของเจ้า Spec AEGIS X ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะฮะ RAM สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ การ์ดจอครับ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Hard Disk ครับ มี เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบบ พี ซี ไอ Express Super RAID โฟร์ สอง ตัวด้วยกัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ และ Hard Disk สอง เทราไบต์ ขนาด สามจุดห้า นิ้ว Power Supply ครับ หกร้อย วัตต์ แปดสิบ Plus พร้อม Windows สิบ Home Edition ก็เรียกได้ว่าเป็นสเปคที่ให้มาอย่างครบถ้วน ทั้งด้านการเขียนอ่านข้อมูล แล้วก็การประมวลผลที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของประสิทธิภาพกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาดูกันก่อนครับในโปรแกรม ซี พี ยู Z นะฮะ ตรงนี้ชื่อ ซี พี ยู ครับ Intel Core ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค สถาปัตยกรรม Kaby Lake ตัวนี้เรียกได้ว่าตัวท็อปของ Gen หก กันเลยทีเดียว เมนบอร์ดครับ Micro Star นะฮะ ชิปเซ็ต แซด สองเจ็ดศูนย์ RAM ครับ สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ เอส พี ดี หนึ่ง ครับ Speed Bus วิ่งอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย แถวที่ สาม สล็อต สาม ครับ Speed Bus วิ่งอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เช่นกัน แถวละ แปด กิกะไบต์นะครับ เป็นแรมแบบแรม notebook กราฟิกครับ ตัวนี้เป็น GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ในส่วนของโปรแกรม จี พี ยู Z นะครับ การ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้นะครับ สถาปัตยกรรมการผลิต สิบหก นาโนเมตร ในส่วนนี้ พร้อมกับ shader ครับ หรือว่า CUDA Core สองพันห้าร้อยหกสิบ หน่วย ความเร็ว base clock ครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า เมกะเฮิรตซ์และก็ boost clock ครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมกะเฮิรตซ์นะฮะ โอเคครับ มาต่อกันที่การทดสอบ Benchmark Cinebench อาร์ สิบห้า นะครับ ทดสอบประสิทธิภาพของ ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ซึ่งคะแนนครับ i เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ เค สามารถทำคะแนนได้ที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า ซี บี นะครับ และคะแนน OpenGL ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่ frame per sec โดยประมาณนี้ ซึ่งก็ถือได้ว่าเร็วอยู่พอสมควรเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับ สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค แล้วเนี่ย มีความเร็วอยู่ที่ประมาณเร็วกว่าประมาณ เจ็ดสิบ ซี บี นะฮะ เทียบกับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์ เค แล้วเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่นักนะครับสำหรับ Gen เจ็ด มาต่อกันที่การ test กับโปรแกรม สาม ดี Mark นะฮะ กับการ test ครับ Fire Strike ตัวนี้ ก็ดูกันครับว่าจะสามารถทำประสิทธิภาพคะแนนในการทดสอบได้กี่คะแนนกัน เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบกันเลยครับตรงนี้สำหรับคะแนนในการทดสอบนะครับทำคะแนนโดยรวมได้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ เป็นคะแนนในการ test Graphic Score อยู่ที่ สองหมื่นสองพันหกสิบเก้า คะแนน Graphic Test หนึ่ง หนึ่งร้อยหกจุดหกเก้า frame per sec Graphic Test สอง แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด frame per sec นะครับ ในส่วนของ Physics Score อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบเจ็ด คะแนน Physics Test ครับ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก frame per sec Combine Score แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คะแนน เป็น Combine Test สามสิบแปดจุดศูนย์หก frame per sec นะครับ ในส่วนของกราฟต่างๆครับ มาดูกันในส่วนของอุณหภูมิ อุณหภูมิของการ์ดจอครับ วิ่งอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบห้า องศาประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบห้า องศาไม่เกินนี้ ตั้งแต่ในช่วงต้นของการทดสอบนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิ ซี พี ยู ครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะฮะ แปดสิบ องศาเซลเซียส ต่ำสุดครับ ต่ำสุดวิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า องศาเซลเซียสเท่านั้น ซึ่งถือว่าระบบระบายความร้อนเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับ ค่อนข้างที่จะเสถียรอยู่พอสมควรเลยทีเดียว สามารถจัดการปัญหาเรื่องความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ องศาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ดี การประมวลผลต่างๆครับ การประมวลผล ซี พี ยู การ process ต่างๆ เรียกได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเสถียรมากๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Aegis X ตัวนี้นะฮะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งฟีเจอร์นะฮะ กับโปรแกรมครับ MSI Gaming Center Application ตัวนี้ ซึ่งเป็นโปรแกรมอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน MSI AEGIS X ตัวนี้นะฮะ โดยจะแตกต่างกับ MSI Gaming Center บน Gaming Notebook นะครับ ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนกันเลยทีเดียว และในส่วนเด่นๆนะครับของโปรแกรม MSI Gaming Center ที่ทุกคนต้องใช้งานกันกับ Mystic Light นะฮะ สามารถปรับแต่งแสงไฟของตัวเครื่องได้มากถึง สี่ โหมดด้วยกันนะครับ โหมด Static ครับ โหมด Gradient โหมด Audio แล้วก็โหมด Breathing ในส่วนนี้ ซึ่งก็ไฟ อาร์ จี บี หน้าเคสครับ สามารถปรับแต่งได้ตามใจต้องการของเราเลยแล้วแต่โหมดนะครับ โดยมีโหมดพิเศษคือโหมด Audio นะฮะ ปรับแต่งแสงไฟครับตรงนี้ตามเสียงเพลงที่เราเปิดอยู่ณตอนนั้น หรือว่าเสียงเล่นเกมต่างๆนะครับ เป็นเพลงตืดเพลง dubstep เพลงร็อกเพลงแจ๊สอะไรต่างๆ แสงไฟของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามเสียงเพลงนั่นเองนะฮะในส่วนนี้ System Monitor ก็จะบอกในส่วนของการทำงาน status ต่างๆ โดยรวมของตัวเครื่องนะครับ Easy Profile กับโปรแกรมต่างๆนะฮะมันจะเป็นธีม Nahimic Scan Mac นะครับ Speaker Utility นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์อีกหนึ่งซอฟต์แวร์ Utility นะครับก็เป็นอีกหนึ่งส่วนของ Portal ที่เข้าสู่โปรแกรมนะครับต่างๆของ MSI ในส่วนนี้ และในส่วนของ Sienna Max นะครับสามารถปรับแต่งแสงของจอภาพให้เหมาะกับการใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็น Gaming Mode นะครับ Cinema Mode นะฮะ Eye Care Mode หรือ Personal Setting นะครับสามารถปรับแต่งได้เช่นกันนั่นเอง ซึ่งก็เรียกได้ว่าให้การปรับแต่งตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยมาอยู่ในโปรแกรม MSI Gaming Center Application เดียวเท่านั้นนะฮะ ในส่วนนี้สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม ARK นะครับ ARK เป็นเกมหนึ่งที่กินสเปคเอามาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ มาดูกันว่าทำ frame rate ได้เท่าไหร่ในเกมนี้ ซึ่งปรับกราฟิกครับ กราฟิกของเราดูกราฟิกกันก่อน ระดับ Epic หมดทุกอย่างนะครับ ปรับอะไรสุดได้เราปรับสุดหมดพร้อม Resolution Scale นะครับ ก็สุดเช่นกันในส่วนนี้นะฮะ frame rate ที่ทำได้ครับ อยู่ราวๆ สี่สิบแปด frame per sec นะครับ สี่สิบ frame per sec เป็นมาตรฐานครับ เป็นค่า average ของมันเลย หานกหาหนอนตีเล่นดีกว่านะฮะ มีอะไรให้เราตีมั่งตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ เหมือนกับว่าเราจะเหนื่อยนะฮะ ตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ frame per sec นะครับ วิ่งไม่ได้ด้วยเกมมันงกค่าพลังกายอย่างไรเว้ย วิ่งนิดวิ่งหน่อยเหนื่อยแล้ว คนหรือแมงสาบวะเนี่ยเหนื่อยง่ายจริงๆเลย โอเค frame rate ครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบ frame per sec นะครับ เวลาก้มหน้ามองดินเนาะนะครับ มองขึ้นฟ้าครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ frame per sec กันเลยทีเดียว แต่โดยรวมครับ สี่สิบถึงหกสิบ แต่โดยรวมครับ สี่สิบถึงหกสิบ frame per sec โดยประมาณนี้นะครับ กับเกม ARK อีกหนึ่งเกมที่กินสเปค เดี๋ยวเราเห็นไดโนเสาร์แล้ว ไปหาไดโนเสาร์ดีกว่านะครับ ไปแหย่ไดโนเสาร์เล่นดีกว่า ให้มันกัดเราเล่นนะฮะ ต่อยไดโนเสาร์เล่นครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบ frame per sec เวลามี motion blur มีในส่วนของฟิสิกส์ต่างๆ เข้ามาตายหาซะงั้น โอเคครับ ก็ถือว่าสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลกับเกม ARK นะฮะ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงหกสิบ frame per sec โดยประมาณนี้ครับ โอเคครับ มาอยู่กันในเกม จี ที เอ ห้า นะฮะ มาดูการ benchmark กันดีกว่าว่าเราจะทำ frame rate กันได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับกราฟิกที่เราใช้นะครับ ปรับอะไรสุดได้เราปรับสุดหมด แต่ในส่วนของ เอ็ม เอส เอ เอ นะฮะ เราปิดไปนะครับ เพื่อเห็น frame rate ที่แท้จริง VSync ก็ปิดไปด้วยนั่นเอง frame rate ครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณ ร้อย ต้นๆ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปลายๆ แต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็มีให้เห็นเป็นบางช่วงนะครับ ซึ่งก็สามารถ render ได้อย่างสบายๆ อาจจะมีกระตุกบ้างเป็นบางช่วงในตอนโหลด map นะฮะ ตรงนี้นะครับ test ฟิสิกส์ต่างๆนะฮะฟิสิกส์น้ำกราฟิกเอฟเฟกต์น้ำนะครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าไหลลื่นนะครับ เล่นได้อย่างไหลลื่น ดูกันครับ ดูกันครับ ฉากแต่ละฉาก ดูกันฉากเมืองครับ frame rate แทบจะไม่มี drop ครับ อัตราการแกว่งของ frame rate น้อยมากๆเลยทีเดียวสำหรับฉากนี้ เดี๋ยวเราไปดูในฉากต่อไปครับ เหมือนการเล่นจริงนะฮะ แต่ปิด เอ็ม เอส เอ เอ ซึ่งก็ได้ frame rate ที่สูงอยู่มากพอสมควรเลยทีเดียว หกสิบถึงแปดสิบ frame per sec ยังต่ำครับ ถ้าปรับทุกอย่างสุดหมดปิด เอ็ม เอส เอ เอ ไป ตอนนี้ frame rate อาจจะมีต่ำกว่าร้อยบ้างเป็นบางช่วงนะครับ เมื่อมี object เพิ่มขึ้นมา มีการ render ต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะฮะ ในส่วนนี้ แต่ก็เรียกได้ว่าไม่มีอาการกระตุก lag หน่วงให้เห็นนะครับ อรรถรสในการเล่นนี่ไม่มีตกลงไปเลย frame rate ร้อยต้นๆกว่าๆครับ เดี๋ยวลองมาดูในฉากระเบิดว่า frame rate จะ drop ลงไปเท่าไหร่ ตูมเข้าไปนั่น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  frame rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าๆในช่วง drop drop ลงไปนิดเดียวเองเท่านั้นนะฮะ ก็เรียกว่า frame rate ครับสูงมากๆสำหรับเกม จี ที เอ โอเคครับ มาต่อกันในเกม Tomb Raider นะครับ ตรงนี้ frame rate เราวิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่าๆกราฟิกเราปรับอะไรสุดได้สุดหมดนะครับ กราฟิกทุกอย่างสุดหมดจริงๆนะฮะ สุดหมดทุกอย่างเลยสำหรับ Tomb Raider ตรงนี้ ในส่วนของฉากภูเขาหิมะครับ frame rate อาจจะ drop บ้างเป็นบางช่วงนะฮะ ตกไปบ้างตรง เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ เข้าไปแล้วนะครับ สี่สิบเก้า นะฮะ สี่สิบเก้า ต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง frame per sec นะครับ แต่ก็ถือว่า render ฉากออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมในฉากนี้ ฉากต่อไปฮะกับการ render เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ การลบรอยหยักต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้ภาพ smooth มากๆ เอฟเฟกต์น้ำ เอฟเฟกต์ใบหญ้าต่างๆ ครับทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียด สี่สิบถึงห้าสิบ frame per sec นะครับ อยู่ในช่วงนี้สำหรับฉากนี้ฮะ หมอกควันน้ำลมฝนต่างๆครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ ห้าสิบ frame per sec ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับเจ้า Aegis X ตัวนี้ฮะ โอเคครับ Overscore รวมครับ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเก้าหก frame per sec ตลอดทั้งการทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเดินดูกันดีกว่านะครับ ขี่ม้ากินลมชมวิวชมนกชมไม้ไปเรื่อยเปื่อย ด้วยกราฟิกระดับ Ultra นะครับ มีอะไรสุดได้สุดหมด ปรับทุกอย่างสุดหมด frame rate วิ่งอยู่ที่ราวๆ แปดสิบ frame per sec นะฮะ โดยประมาณนี้ แปดสิบ ครับ ยังไม่มีต่ำกว่าให้เห็นนะครับ เรียกได้ว่า frame rate เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่แกว่งเลย ค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆสำหรับเกมนี้นะฮะ วิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ frame per sec ด้วยซ้ำ ถือว่าทำ frame rate ออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับตรงนี้ฟันคนเล่น frame rate ครับเรียกได้ว่าไม่มีแกว่งเลยไม่ว่าจะเล่นเกมหนักแค่ไหนก็ตามนะฮะในส่วนนี้เล่นได้อย่างสบายๆครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่กราฟิกสวย แล้วก็กินสเปคหนักๆนะฮะเหมาะสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพเจ้า AEGIS X นี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ในส่วนของอุณหภูมิเมนบอร์ดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นถือว่าเย็นมากๆกันเลยทีเดียว ในส่วนของอุณหภูมิการ์ดจอนะครับดูที่คอศูนย์เป็นหลัก สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบแปด องศานะครับ ต่ำสุดที่ สามสิบหก องศา เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศาเซลเซียส โดยประมาณนี้ ในส่วนของอุณหภูมิการ์ดจอครับ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะฮะ เฉลี่ยครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นในการใช้งานทั่วๆไป ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องครับที่ จัดการเรื่องการระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวในส่วนนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพของเจ้า MSI AEGIS X ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็น Gaming พี ซี นะฮะ อีกหนึ่งตัวที่ คุ้มค่าทุกการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วของ ซี พี ยู นะครับ ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะ การ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับของ MSI นี่ก็เป็นการ์ดจออีกหนึ่งตัวที่แรงมากๆ ในส่วนของ เอส เอส ดี เอ็ม จุด ทู NVMe นะฮะ แบบ Super RAID โฟร์ โอ้โห นี่ก็เร็วทะลุโลกอีกเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับ รองรับการเล่นเกม รองรับการทำงาน รองรับการใช้งานต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ อีกทั้งการระบายความร้อนครับ ยังสามารถทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ถึงแม้ว่าเครื่องจะเล็กแค่นี้นะฮะ การระบายความร้อนครับ ด้วยชุดระบายความร้อน Silent Cooling Storm Pro ทู นะฮะ ก็ไม่เป็นสองรองใครเช่นกันนะครับ จัดการความร้อนได้อยู่หมัดเลยทีเดียว ทั้งการเล่นเกมใช้งานต่างๆ โอ้โห Perfect ครับ เครื่องนี้ Perfect ความสวยงามด้วย ผมว่านะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Desktop พี ซี อีกหนึ่งตัวที่ประหยัดพื้นที่ในการใช้งานบนโต๊ะทำงานได้อย่างมากๆเลยทีเดียว สเปคขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ Full Tower ครับ AEGIS X ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้ว ประหยัดพื้นที่อีกมากมายด้วย อีกทั้งยังสวยงามครับ การออกแบบดีไซน์ต่างๆ มีไฟ อาร์ จี บี สวยงามโดดเด่นวางบนโต๊ะก็เหมือนกับของแต่งโต๊ะดีๆ นี่เอง วางตรงไหนก็เด่นครับ มีแต่คนอยากมอง มีแต่คนอยากรู้จัก การดีไซน์ผมให้เลยเต็ม สิบ ตัวนี้ ใครอยากได้ Gaming Desktop พี ซี ดีๆ สักเครื่องนะครับ แนะนำเลยเจ้า MSI AEGIS X ตัวนี้ฮะ สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Channel NotebookSPEC ด้วยนะครับ และแอดมินตันขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ